แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอาจารย์อ้อนไม่มีการถอดเสื้อ
ผมไปธุระมาครับ
เอาทรงอะไรแบบนี้
อันนี้เขาจะตัดรองทรงกลางเอาข้างบนออกครับ
ทรงอะไร เอาข้างบนออกออกเยอะไหมอาจารย์
ก็พอสมควรเพราะข้างบนมันยาวมาก
ต้องออกเยอะไหม ข้างบนยาวลองทรงกลางเนาะโอเคทำยังไงลองทรงกลาง
ครับผม รองทรงกลางนี่คือเราใช้ปัตเตอร์เลียน
ถ้าโจทย์อย่างนี้
ศูนย์จุดหนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่ง ได้เลยใช่ไหม
ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง
ไม่ต้องใส่ฟันรองเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ต้องครับ ศูนย์จุดหนึ่ง
ครับ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง จัดไป ศูนย์จุดหนึ่ง
จัดไป ดูนะครับถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง นี่เราก็ไถอย่างนี้เลย
ครับเอาแบบละเอียดเลยนะ
ครับแบบละเอียดเลยครับ
แบบละเอียด แยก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 นี้นะ
จริงๆแล้วเขาตัดมาแล้วเนี่ยผมเนี่ยตัดร้านไหนครับ นั่นไปตัดมาจากร้านปุ้ม
อ่าครับ อ่าอ่าอ่า
เอาข้างบนออกเฉยๆ
เอาบนออก
อันนี้เราคือตัดข้างล่างให้เป็นรองทรง ศูนย์จุดหนึ่ง
อ่าโอเคเราตกแต่งอีกนิดหน่อย
ครับผม
ก็โอเคโอเค
นี่เขาเรียกรองทรงต่ำไอ้รองทรงกลาง
ลองทรงกลาง
จะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับลองทรงกลางเนาะอันนี้เราก็ตกแต่งเอาไถอย่างนี้ไม่มีเบอร์นะครับใช้ไม่มีเบอร์
ครับนี่ไถอย่างนี้ ครับ ไม่มีใช้ศูนย์จุดหนึ่ง
อ่า
ศูนย์จุดหนึ่ง ตัดแต่งอย่างนี้นี่ครับนี่แล้วก็หันมาดูเอาข้างบนออก
เอาข้างบนออกทำยังไงอาจารย์เอาข้างบนออกอาจารย์จะคิดแผนไงแผนการ
ปึ๊บ มีวิธีครับ ถ้าเอาด้านบนออกเนี่ยเราก็เอาหวีข้างห่าง
วิธีของอาจารย์ หวีอีโต้
ครับ
หวีอีโต้ห่างนะต้องเป็นห่างด้วย
ครับเป็นห่างเลย
อ่าใช้วิธีทำไงอันนี้
จับปัตเตอร์เลียนผิดตัวจับปัตเตอร์เลียนผิด
บอกวิธีด้วยนะ ใช้วอนนะครับใช้วอน
ครับนี่เราดูว่าถ้าเขาเอาข้างบนออกเราก็ดันขึ้นอย่างนี้
อ่าดันอย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะ
เอ่อเอาเส้นที่สั้นแนวเดิมที่เราขึ้นไว้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวก็จับปัตเตอร์เลียนแบบที่สอง
ครับ
ชโลมไปอย่างนี้เนี่ย
เอาอย่างนี้เลยนะ
ดันขึ้นไปแล้วก็ตัดข้างบนออก
โอเค
ดันขึ้นไปตัดข้างบนออกถามว่าเอาออกขนาดไหนประมาณสองเซนหรือเซนหนึ่งก็ได้
อืม
คำนวณโดยสายตานะ
ครับประมาณเนาะประมาณ
ประมาณประมาณใช้คำว่าประมาณ
ประมาณอดิเรกสาร
อันนั้นเป็นประชาการเมือง
วิชาการเมืองอาจารย์อ้อนก็เคยเล่นการเมืองครับ
ตายไปแล้วมั้ง ครับตายไปแล้ว
ครับ
ท่านปู่ท่านปู่
ท่านปู่ท่านปู่
อ่า
ต้องขอโทษท่านด้วย
ครับต้องขอโทษท่านด้วย
ไม่ได้เอ่ยชื่อท่านเพราะชื่อท่านเป็นคำคำหนึ่งในภาษาไทยไงคำว่าประมาณมี
ครับผม ประมาณกะเอา
ครับกะเอาประมาณการ
แปลเป็นกะเอาครับนี่เห็นไหมครับด้านไปสองเซนนะจำไว้นะนี่เขาบอกว่าเอาข้างบนออกเนี่ย
ประมาณ โอ้นี่ออกงี้เลยนะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้มันยาวเนี่ย
ออกอย่างนี้เลยถ้าใช้ฟันรองอะไรเงี้ยมันจะได้ไหมอาจารย์หรือไม่ดีไม่ได้
ครับ ก็เป็น มันก็จะสั้นเกินไปเป็นบล็อกเกินไป
อ๋อเป็นบล็อกต้องใช้หวีเนาะ
อันนี้ใช้ฝีมือ
ถ้าคนใช้หวีไม่เป็นจะทำได้ไหมเงี้ย
ได้
แต่จะยากใช่ไหม
เราก็
หรือจะทำแบบไหนถ้าใช้หวีไม่เป็น
ถ้าถ้าคนใช้หวีไม่เป็นก็เราก็เอาเบอร์ห้ามา
อ่าเอาบอกวิธีง่ายๆดีกว่าอ่าเบอร์ห้ามา เอาเบอร์ห้ามา จะง่ายขึ้นโอเค อย่างนี้ดีกว่าเนาะแนบเนียนแล้วง่าย
ดีแต่ว่าดีแต่ว่า
แล้วเราต้องมาสับอีกทีไง
เราต้องขยำหลายทีหน่อย
ครับก็ให้ลูกศิษย์จะได้รู้ไงว่าจะง่าย
ครับ
จะง่ายเอาเบอร์ห้าเนาะ
ครับนั่นเห็นไหม
ถ้าเป็นเบอร์สี่นี้จะสั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
ถ้าเบอร์สี่ก็จะขนาดนี้ขนาดตรงนี้
ไม่ได้ไม่ผ่าน
ครับนี่เบอร์ห้า
อันนี้เรารู้เลยเนาะ
ครับ
แต่ต้องย้ำหลายครั้งเนาะ
เพราะเบอร์ห้ามันห่างไง
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ยังไงก็ต้องใช้หวีอยู่ดีแล้วเนาะ
ใช้อ่า
ใช้หวีอยู่ดีอ่ะ
คือใช้เบอร์ห้าเนี่ยทำให้ดูเฉยๆว่าได้ใช้ได้
ถ้าเบอร์ห้ามันบ้าเห่อะนะ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของคนที่มันรวยผิดปกติ
ผมรู้แล้วว่าใช้ได้แต่อาจารย์เอาที่อาจารย์ถนัดดีกว่าอ่ะจัดไป ตามที่อาจารย์ถนัด นี่ความถนัดของอาจารย์ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ก็ฝึกกันตามนะครับแบบนี้เลยเนี่ย
ครับ นั่นมันสวยไหมล่ะทีนี้มันดีกว่าเก่าไหมล่ะ
อ่าดีก็เก่าใช่เราเราก็ต้อง
มันดีกว่าเก่าไหมล่ะ ไอ้ของเก่ามันเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมมันขยุกขยุยนี่
อ่ามันก็ยกกันอยู่ถ้าใช้หวีนี่มาสับอย่างนี้มันจะละเอียดขึ้นไป
อ่า ครับนั่น
จะละเอียด ก็โอเคเป็นการตกแต่งเนาะอาจารย์
นั่น อ่าก็เป็นรองทรงกลางตัดข้างบนออกก็ก็บอกอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
นี่
ครับ
สองเซนข้างบนน่ะ
ครับ
ไอ้ที่ผมเก่าเขาเนี่ยเป็นสามเซนสี่เซนอะไรก็ไม่ว่าแหละแต่เราเอาออกสองเซน
ครับ ออกสองเซนเนาะ
แล้วแต่เขาจะเอาไว้ยาวไว้สั้น
อ่า นี่ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่อาจารย์อ้อนอาจารย์อ้อนออกออกออก
คำว่า เราบอกได้ก็คือ
ก็อาจารย์ตัดนะไม่ใช่ได้ต่อใช่ไหม
เดี๋ยวจะฟังให้
ครับ
คำว่าดีไซเนอร์อะไรที่พอดีมันจะเป็นดีไซเนอร์ถ้าถ้า modify ได้ก็ modify
ครับ
ถ้าทำมันดีก็ดีอยู่ที่จรรยาบรรณของช่าง
ครับ
แล้วถ้าช่างที่ไม่ดีไป modify แล้วมันไม่ดีเท่าของเก่ามันไม่ใช่การพัฒนา
ผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะทำเป็นแบบใหม่แบบใหม่ลุกใหม่อะไรก็ได้นะ
ได้
อ่าได้
แต่ที่ผมทำนี่คือเอาดุลยวินิจ
อาจจะทำยาวเหมือนผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่นเลยบางทีก็ยาวเสเวอร์เลยเรื่องอะไรเงี้ย
ได้อย่างนั้นก็ได้
ได้เหมือนกันเนาะ
ได้ แต่ทีนี้เมื่อกี้นี่ดูมันดูแล้วมันไม่คือ
ผมชอบนะแต่ผมชอบนะอาจารย์
ฮะ เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ผมชอบนะมันกระเซาะกระเซิงดีมันเป็นช่อขึ้นมาไง
แต่คนนี้ชอบไหมเมื่อกี้นี้ไม่ชอบใช่ไหม
ก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่นะคือจริงๆแล้วเขาไปโรงเรียนเขาอาจจะไปไม่ได้อะไรงี้มากกว่าอาจารย์
อ่าให้ดู ทีนี้ดูดู ดู channel A
อืม
channel B
ครับ
ด้านหน้าเขาบอกว่าเอาออกนิดนึง
ครับ
คำว่านิดนึงเนี่ย
เขาอาจจะไปโรงเรียนแล้วมันจะไม่คือแค่นั้นเองจริงๆทรงก็ชอบอยู่ผมก็ชอบเนี่ยเออทีนี้อาจจะไปโรงเรียนแล้วก็อาจจะเออคุยกับอาจารย์ได้อะไรเงี้ยเนาะ
ครับผม ครับ อันนี้ สรุปว่า ตัดมาดีแต่ คนไม่ชอบ
แต่ไปโรงเรียนบางทีจะไปไม่ได้แค่นั้นเอง
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จจริงเปล่าอาจารย์จะตรวจสอบไงเอาตรวจสอบ
จริงก็เขาตัดเขาตัดมาดีอยู่แล้ว
เอาตรวจสอบไงตรวจสอบเวลาตรวจสอบ
ดีไซเนอร์
ตรวจสอบเอาตรวจสอบอาจารย์ตรวจสอบ
ตรวจสอบว่า
ตรวจสอบยังไงเวลาตรวจสอบ
channel A channel B
ครับ
ความดำความดำฝั่งซ้ายกับความดำฝั่งขวาอยู่ในแนวเดียวกัน
ด้านหน้าด้านอะไรนี่แหละตกแต่งไปแตะไปอะไรไหมไม่หมายถึงจะกึบจะอะไรไหมอะไร
ด้านหน้านี่ความห่างพอดี จากข้างนี้ไม่ไม่ไม่ข้างหน้านี่พอดีแล้วเพราะว่าเราตัดข้างบนนี่มันไม่ดี
ไม่ยุ่งเลยเราจะไม่ยุ่งเลยใช่ไหม เราเอาแต่ข้างบนออกแค่นั้นเองใช่ไหมเออมันจะได้บางลง
ครับ ครับมันไม่ดี ครับนี่
ได้ไหมน้องเนี่ยเอาให้ลูกค้าเขาบอกก็ได้ก็ได้อยู่ที่ลูกค้า
ครับ พอเหมาะแล้ว ครับ นี่คือเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์กันงานและขอบคุณมากครับในแบบสวัสดีคร
ครับเสร็จแล้วครับสวัสดี สวัสัดีครับ
บ อันนี้แบรนด์จากอเมริกานะครับผมแบรนด์จากอเมริกาคือมีในนี้ในกล่องนี้มีหนึ่งร้อยใบเล็กหนึ่งร้อยใบ
ครับผม ใน ในนี้มีในกล่องนี้ ร้อยหนึ่งร้อยใบราคาร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาท
ครับหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวย และเดอะมอลล์งามวงวาอะไรก็แล้วมีทุกร้านเลยครับ
และและแล้วก็มีลิงก์ไลน์ตรงนี้นะลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับผม
ครับมีลิงก์อยู่ด้านล่างนี่ครับนี่นี่ครับครับ มีทุก
อันนี้แหละครับอันนี้แหละครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นโฟมโกนหนวด
เป็นโฟม
Gillette London Bridge
อ้าวโอเคจัดการเลยครับ